สวัสดีค่ะทุกคน Riztar Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มารวม สาม ร้านอาหารนะคะ เมื่อเรามาถึงกาญจนบุรีนะคะ เราจะทานอาหารร้านไหนบ้างนะคะ มาติดตามกันเลยค่ะ ร้านแรกที่เราจะพามาทานนะคะ นั่นก็คือร้านแซ่บแซบค่ะ ร้านนี้นะคะก็เป็นร้านส้มตำร้านโปรดของเราเลยค่ะ ร้านแซ่บแซบนะคะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เราได้รับคำแนะนำมาจากรีสอร์ทที่เราไปพักนะคะ บอกว่าร้านนี้อร่อยค่ะ เราก็เลยมาลองชิมค่ะ หลังจากที่เราได้มาชิมร้านแซ่บแซบแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะมากาญจนบุรีกี่ครั้งนะคะ เราต้องมาทานที่ร้านแซ่บแซบทุกครั้งเลยค่ะ เพราะว่าอร่อยชอบแล้วก็รสชาตินี่ถูกปากเรามากๆเลยค่ะ ยกให้เป็นร้านส้มตำร้านโปรดของ Riztar Channel เลยค่ะ อยากบอกว่าทุกเมนูในร้านแซ่บๆนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ จานแรกมาแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส้มตำไข่เค็มนะคะ รสชาติแซ่บนัวมากๆเลยค่ะ อร่อยด้วย ทานเข้าไปนะติดใจค่ะมะละกอนะคะก็คือกรอบมากเลยค่ะ พอทานคู่กับข้าวเหนียวหรือขนมจีนนะคะ เด็ดดวงมากๆเลยค่ะ เมนูถัดไปนะคะ เราก็สั่งเป็นน้ำตกหมูค่ะเพื่อนๆดูคอหมูย่างสิคะโอ้โห เนื้ออร่อยมากๆเลยค่ะ พอเคี้ยวเข้าไปนะคะ เนื้อนุ่มละลายในปากเลยค่ะ อร่อยมากๆเพื่อนๆ เมนูนี้นะคะ ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ นั่นก็คือไส้ย่างนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ย่างกำลังพอดีเลยนะคะ พอนำไส้ย่างนะคะ มาจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ อยากบอกว่าแซ่บแล้วก็อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ดูแล้วนะคะ ก็น้ำลายไหลตามเลยอะเพราะว่าอยากทานอะเราชอบมากๆเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ เราสั่งประจำเลยค่ะ นั่นคือต้มยำปลาคังค่ะ ปลาเขาเนื้อแน่นมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆแล้วก็อร่อย ต้มยำแซ่บเผ็ดร้อนสะใจเลยค่ะ เมนูนี้นะคะก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือไก่ย่างค่ะ พอจิ้มกับน้ำจิ้มนะ ฟินสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ น่าจะเป็นไก่ย่างบางตาลนะคะ เพราะว่ารสชาติมันจะมีความหวานนิดนึงค่ะ แต่ว่าพอจิ้มกับน้ำจิ้มแล้วมันจะเข้ากันมากเลยค่ะ เมนูสุดท้ายที่เราสั่งนะคะ นั่นก็คือยำหลดบัวค่ะ อยากบอกว่าสายบัวนี่กรอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีทะเลด้วยนะ มีปลาหมึก มีกุ้งนะคะ ทานแล้วก็คืออร่อยมากๆเลยค่ะ ยำได้แบบสะใจเลยค่ะ ส่วนร้านที่สองที่เรากำลังจะพามานะคะ นั่นก็คือร้านครัวอาสาค่ะ ร้านครัวอาสานะคะ ก็อยู่ใกล้กับเมืองมาริการอสหนึ่งสองสี่ค่ะ พอเราเที่ยวเมืองมาริการอสหนึ่งสองสี่เสร็จนะคะ เราก็ได้รับคำแนะนำค่ะว่าให้ลองมาชิมที่ร้านครัวอาสาค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าร้านนี้นะคะ อร่อยมากๆค่ะ แล้วก็เด็ดมากๆเลยค่ะ เราก็เลยมาตามคำแนะนำค่ะ พอเราสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สักพักหนึ่งเนี่ยทางร้านครัวอาสานะคะ ก็มาเสิร์ฟเป็นออเดิร์ฟค่ะ มีตีนไก่นะคะ แล้วก็มีกระดูกเป็ดค่ะ อันนี้ก็ฟรีนะคะ ทางร้านให้ลองทานฟรีค่ะ พอลองชิมแล้วนะคะ รสชาติก็อร่อยเลยค่ะ กลมกล่อมเลยค่ะ แล้วก็ร้อนๆแบบนี้นะคะ เราเลยสั่งน้ำผึ้งมะนาวค่ะ อยากบอกว่าน้ำผึ้งมะนาวร้านนี้เด็ดมากๆเลยค่ะ เปรี้ยวหวานสะใจเลยค่ะ เมื่อมาถึงร้านครัวอาสานะคะ ต้องสั่งเมนูนี้เลยค่ะ นั่นก็คือต้มยำปลาคังค่ะ ต้มยำปลาคังร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำใสค่ะ ปลาเนื้อแน่นแล้วก็ชิ้นใหญ่มากๆเลยค่ะ พอเราได้ลองชิมน้ำต้มยำแล้วนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวเผ็ดนะคะ แล้วก็หอมพริกแห้งค่ะ เมนูต่อไปนะคะ เราก็สั่งเป็นผัดผักรวมมิตรค่ะ ผัดผักนะคะ อยากบอกว่าผักเขากรอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีกุ้งชิ้นโตๆให้ด้วยนะคะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมเลยค่ะ ส่วนเมนูนี้นะคะ นั่นก็คือทอดมันปลากายค่ะ อยากบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ยิ่งทานร้อนๆนะคะ ยิ่งฟินค่ะ เนื้อนะคะก็เหนียวนุ่มเลยค่ะ แล้วก็เอ่อถ้าทานคู่กับน้ำจิ้มนะคะ ก็ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เมนูนี้นะคะอลังการมากเลยค่ะ เพราะว่าสั่งทุกโต๊ะเลยค่ะ นั่นก็คือไข่เจียวค่ะ อยากบอกว่าพอมาเสิร์ฟนะคะ ก็ต้องร้องโอ้โห ทุกคนเลยค่ะ ไข่เจียวใหญ่มากๆ แล้วก็กรอบฟูมากๆเลยค่ะ ถ้าทานคู่กับซอสพริกนะคะ ก็ยิ่งฟินเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เราเลยสอบถามทางแม่ครัวนะคะ ว่าอันนี้เขาเรียกไข่เจียวอะไรค่ะ แล้วเขาก็ตอบมาว่า
ถ้าหนูเรียกหนูเรียกโอ้โห โอ้โห บางคนก็ทางร้านเรียกไข่เจียวไฮโซอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะโอ้โหมากกว่าลูกค้าจะโอ้โห
มันโอ้โหมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าไข่เจียวมันใหญ่แล้วก็เยอะมากๆเลยค่ะ ยิ่งถ้าทานแบบกรอบๆร้อนๆนะคะ อยากบอกว่าฟินมากๆเลยค่ะ ส่วนร้านที่สามที่เราจะพามานะคะ ก็อยู่ใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ นั่นก็คือร้านคีรีธารารีทรีตค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านคีรีธารานะคะ เป็นร้านอาหารที่ติดกับริมน้ำค่ะ เราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้มยำกุ้งนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนด้วยนะ เราไม่ได้จดชื่อเมนูมา แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นน้ำพริกคีรีธารานะคะ น้ำพริกนะคะก็อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็มีผักให้ด้วยนะคะ ข้าวเปล่านะคะก็จะเป็นทรงพีระมิดแบบนี้ค่ะ เมนูนี้นะคะชื่อว่ากระทงทองแซงว่าค่ะ วัตถุดิบหลักนะคะก็จะเป็นกุ้งค่ะ แล้วก็มีกลีบดอกบัวด้วยนะคะ พอรับประทานเข้าไปนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ ส่วนหมี่กรอบนะคะ ก็เคี้ยวเพลินมากๆเลยค่ะ เมนูนี้นะคะก็คือฉู่ฉี่ปลาค่ะ พริกแกงนะคะ เครื่องแน่นมากๆเลยค่ะ วิวที่ร้านนะคะ ก็จะเห็นรถไฟกำลังข้ามสะพานแม่น้ำแควแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตอนเย็นนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือ สาม ร้านอาหารนะคะ ที่เรามาทานที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อยากบอกว่าอร่อยทุกร้านเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่มีร้านอาหารอร่อยๆแนะนำนะคะ ก็สามารถแชร์ความคิดเห็นพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปเราได้เลยนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปกินไปช็อปหรือนำเสนอเรื่องราวอะไร ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ Riztar Channel ด้วยค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย